มาแล้วซองละล้าน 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 ก็มีคนโชคดีอันนี้เลขเลขเลขซองละล้านแล้วเนาะลุ้นมาลุ้นเรามาลุ้นกัน
อันนี้ให้ให้ดูก่อนแวบๆนี่
อ่ะ
เดี๋ยวมาลุ้นมาลุ้นกันด้วยว่าเลขอะไร
นี่ได้มาแล้ว
อันนี้ผมดึงดึงมาเออทำเอามาออกมาจากซองที่
อ๋อเอาออกจาก
FC
ฉีกฉีกซองแล้วใช่ไหม
ซอง
ที่ซองไปแล้ว
ฉีกไปแล้วหนึ่ง
ฉีกซองแล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ ช่างจรวด
ช่าง
สวัสดี
ครับ
จรวดนะคะ วันนี้มาติดตามเลขสอง
ครับช่างจรวดครับผม
ครับเลขซอง
เป็นยังไงคะที่ผ่านมาเห็นเงียบหายไปเพราะว่า FC นะคะ
ตามซองละล้าน
หลาย ๆช่องที่เขามาติดตามพี่ตอนนี้ เป็นยังไงคะวันที่ 14 15เล่าให้ฟังด้วยนะคะ
อ๋อ
เสียงดังๆหน่อยครับ
สิบสิบสี่สิบห้ามีงานแก้บน
ครับ
แก้บนซองละล้านด้วยสิบสิบสี่แก้แก้บนซองละล้านสิบห้าแก้บนห้าหนึ่งครับ ก็มีมีมีหนังสองคืน ครับที่ FC สองคืนวันที่สิบสี่เป็นวันวาเลนไทน์ก็จะเป็นคู่รักก็ลุ้นจับวันเงินสดใครที่มาเป็นคู่
อืม
ครับเป็นวันวาเลนไทน์ไหว้ศาลองค์ดำแล้วก็จะใครที่อยากสมหวังในความรักหรือมีโชคลาภก็ ก็จะมีอาจารย์มาทำพิธีด้วยเหมือนกัน
ครับ
ก็ได้ประสานอาจารย์แล้วครับ ที่จะมาทั้งวันที่สิบสี่และที่สิบห้าครับ เป็นหวยรัฐบาลไทยเพราะว่าสิบสี่สิบห้าพอสิบหกก็เป็นวันวันที่ทุกคนรอคอยนะ วันโชคลาภก็คือติดสิบสี่สิบห้าสิบหกก็ถือว่าเป็นวันที่ใกล้ๆไว้ออกครับเลขซองละล้านก็ ก็ผมได้เอามาสองรอบแต่ว่าติดติดเตรียมงาน ก็ไม่ได้ออกคลิป ครับทีนี้ก็ทนคำเรียกร้องของ FC ไม่ไหว พอดูในคลิปก็จะมีว่าเมื่อไหร่ซองละล้านจะมา FC
เอาตามสบายผมเป็นจังหวัดไทย
ต้องขอโทษ FC ทุกท่านที่ได้โทรมาแล้วก็ไม่ได้รับสายเพราะช่วงนี้งานเยอะ ถามเลขซองละล้านถามหลายคน แล้วเมื่อวานก็มี FC พี่ธวัชชัยจำไม่ผิด ได้ขอเลขละล้านไปแล้วเลขละล้านนี่มา มาเมื่อวันอาทิตย์ แล้วผมบอกว่าให้เริ่มซื้อวันที่สิบเลขซองล้านถ้าใครเคย เคยเอาไปเสี่ยงโชค รอบนั้นก็มีโชคกันหลายคน ถ้าใครเคยดูในคลิปนะ
ครับ
ครับ
เลขซองละล้านจะมีอยู่แค่หกหนึ่งชุดมีอยู่หกเรียกอะไรนะ มีสามตัวอยู่สองหางบ่
ครับ
แล้วก็มีสองตัวอยู่อีกสี่หางครับ
ก็จะมีหกชุด
มีหกชุด แต่ก็ถูกทุกรอบถูก
ครับ
อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแต่มันถูกจริงๆเนาะถ้าใครได้ดูเคยได้ดูเนาะ
ครับ
ครับ
ก็ถูกจริง ๆ เมื่อวานเลยเอามา เมื่อวานเมื่อวันที่วันอาทิตย์ วันจันทร์เลยมา
อืม
แล้ว FC เอาไป เสี่ยงโชคแปดเจ็ดเจ็ดแปดแล้วตัดมีตัดเจ็ดสี่ด้วย ได้ทั้งก็คือได้ได้เต็มอ่ะครับ นี่เขามี FC ที่ตามมาเอาที่ที่ติดต่อทางผมโดยตรงอ่ะเขาก็ตามมาเอาเขาเลยขอขอซองล้านนี้ไป แล้วก็ได้ช่วยค่าน้ำมันและช่วยค่าร่วมบุญที่วันแก้บนด้วยหนึ่งพันบาท แล้วก็มีช่วยเส้นไหว้อีกห้าร้อยขอบคุณพี่ธวัชชัยที่ได้ ที่เมื่อวานที่ได้มอบ แล้วผมก็ได้มอบเลขไปให้นะที่ได้มอบเงินมาให้ ครับ แต่เลขเลขซองละล้านนั้นผมได้คัดไว้ให้ FC เป็นเลขแบ่งปันไว้ให้ FC ไป ไปซื้อไว้ ผมเห็นทุกคลิปมีแต่คนถามมาเมื่อไหร่มาซองละล้านจะมา <laughs> ซองละล้านจะมา เป็นเป็นซองล้านเป็นต้นตำรับซองละล้าน
งวดนี้มาแล้ว
ครับ
มาแล้ว
ครับ
คือเรื่องราวของเลข
ที่มา
ตัวเลขซองละล้านเนี่ย หลาย ๆ คน FC คนไทยเนาะบอกว่าอู้ทำไมกล้าซื้อ
ไม่
ไม่ใช่
มันไม่ใช่ล้านบาทนะครับ
มันเป็นกันอาจจะเป็นร้านกีบ
อ่า
เป็นหนึ่งล้านกีบ
ก็ได้
มันเป็นตัวเลขมาจากเพื่อนบ้าน
ข้ามโค้ง
อ่าสปปเนาะ
ครับ
ข้ามมาก็เลยบอกราคาตามเป็นเงินของประเทศของเขา
ใช่ใช่ให้เกียรติเขาเป็นประเทศเขา
นะครับ อันนี้อันนี้ FC ต้องเข้าใจนะครับ บางคนบอกโอ้ไม่เชื่อหรอกใครจะไปกล้าซื้อซองละล้าน
อืม บางคนมาคอมเมนต์เนาะคอมเมนต์มาสองล้านไม่ใช่คือหนึ่งล้านบาทก็เท่ากับประมาณหนึ่งพันพันหกหรือเปล่าครับ
อ่าครับมีคอมเมนต์มานะครับ
ประมาณพันกว่าบาท
ไอ้ผม เออพันกว่าบาทเออพัน
อืมก็พันกว่าบาทครับ
พันกว่าบาทเองไม่ไม่ได้แพงอะไร
ถ้าถ้าคิดเป็นเงินไทยก็พันกว่าบาท
พันกว่าบาทเดี๋ยว FC มาแสดงความเห็นว่าอู้ซองละล้านเก็บไว้เก็บเงินไว้ทำซื้ออะไรเองดีกว่าเนาะ
นะครับ ครับ
มันมันไม่ใช่คือซองละล้านก็คือล้านกีบกับตีกันไทยก็พัน
เป็นคำสรรพนาม
ครับ
พันพันกว่าบาท
ถามว่าคุ้มไหม ผมบอกว่าคุ้มนะครับ เพราะว่าซองละล้านเนี่ยมันไปสปปลาวได้
เต็ม
หลายงวดเนาะ
ได้หลายอืม
เพราะว่าเพราะว่าอาทิตย์หนึ่งมันออกสามครั้ง
ครับ
นะครับ ทีนี้มันอยู่ได้สิบห้าวันซองหนึ่ง
ครับหยุดในช่วงนี้ได้สิบห้าวัน
อ่า รอถึงรัฐบาลไทยด้วยต่องวด
ครับ
แต่ว่าสปปลาวนี่ไปได้ ถ้าไล่ดูก็
ได้หก
รอบหนึ่งจะมาครั้งหนึ่ง
ประมาณสองอาทิตย์ก็ประมาณ
ใช่ครับ
หกงวดเนาะ
หกหกงวด
เออคือเล่นได้ตลอด
ครับเพิ่นได้ตลอด
ครับอ่ะนี่ต้อง
ซองละ
แล้ว
ชี้แจงให้กับ
ล้าน
แล้วที่มาเมื่อวานก็มีคนโชคดีอันนี้เลขเลขเลขสองล้านแล้วเนาะลุ้นมาลุ้น
FC นะครับ
อ่าเดี๋ยวให้ให้ดูก่อนแวบๆนี่
เรามาลุ้นกัน
อ่ะ
เดี๋ยวมาลุ้นมาลุ้นกันด้วยว่าเลขอะไร
นี่ได้มาแล้ว
อันนี้ผมดึงดึงมาเออทำเอามาออกมาจากซองที่
อ๋อเอาออกจาก
FC
ฉีกฉีกซองแล้วใช่ไหม
ซอง
ที่ซองไปแล้ว
ฉีกไปแล้ว
ฉีก
นี่ครับ
เลยเลยมา
ซองแล้ว
โอ้โหเข้าเต็มเต็มเลย
ทำเขียนเขียนให้ดูใหม่เลย
จะได้ดูใหม่เลย
เขียนให้ดูใหม่ตัวใหญ่
เขียนดูใหม่
ๆ เลยเนาะ
นี่เริ่มมาเริ่มมาเมื่อวันวันอาทิตย์วันที่เก้า
ครับ
อันต้องโยกมาข้างหน้าครับเออต้อง
ผมให้ FC
ครับ
มาบังนะ
อ่า
ผมให้ FC ซื้อ
เออโอเคไม่ต้องก้มดู เออเออ
ถอยแล้วครับ ถอยแล้วครับถอยเลยมัน
ครับ
ถอยหลัง
ต้องถอยถอยเลย
อ่านั่นแหละนั่นแหละครับ พอดีกันแล้วครับ
ประมาณนั้นแหละ
มันจะได้ทุกทุกกล้องทุกตัว
ใครสนใจก็สแคปก่อน
ต่ำลงอีกนิดนึง
อ่า
แคปหน้าจอ
โอเค
เจ็ดสี่
นี่ครับเขียนครับ
ศูนย์
ครับ
ครับ
อือฮึ
อ่านอีกครับ
อ่านั่นแหละครับมัน
ให้เห็นทุกคน
เพราะว่ากล้อง
ซองละล้าน
เพราะว่าเราอยู่ด้านข้างนะครับ
กล้องมันเยอะเนาะ
ต้องเข้าใจคนด้านข้างนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอวยให้ทีละคน
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆหมุนเอา
โอเคครับเราไปกลับ
ครับไม่เคย
ไปคือนางแบบนี้
ไปพี่
เออ
กลับไปครับ โยกโยก
ช้าๆครับช้า
F FC บางคนเขาบอกว่าทำไมถ่ายแต่ด้านข้างนี่แหละครับมันมัน
แคปหน้าจอนะคะเห็นแล้วก็แคปหน้าจอไว้
ครับ
อยู่ตรงกลางไม่ได้
แคบครับ
มัน
ก็
ซองละล้านของช่างที่เอา
แคบไม่ได้เพราะคนกลาง
เพราะว่าช่องมันเยอะ
มานี้เอามากี่งวดแล้ว
ที่มาถ่ายทำ
คนกลางใหญ่แล้วครับ
นี่น่าจะเป็นงวดที่สี่แล้ว
งวดที่สี่
รอบรอบที่สี่
ครับ
รอบที่สี่
มาทุกเดือน
มามาทุกรอบ
อืม
เดี๋ยวผมไปเอามา
เจ็ดแปดนี่เข้านะพี่
เจ็ดแปดเข้าเมื่อวานวันที่สิบเจ็ดแปดและมีคนตัดเจ็ดสี่เข้า
ครับ ครับ
เข้ามาแล้วเจ็ดแปดก็เข้าเจ็ดสี่ก็เข้า
ๆเมื่อวานนี้ไง
ครับเมื่อวานเมื่อวาน
โอ้เมื่อวาน
อืม
ยังไม่
เมื่อวาน
เมื่อ
เริ่มเริ่ม
เพื่อนบ้าน
วานเข้าเต็มเต็มเลย
วันที่สิบ
โอ้โหเต็มเต็มๆเลยเนี่ย
ถ้าเราถ้าเรามาถ้าเรามาก่อนนั้น
เราเรามา
คือถ้าถ้ามาเมื่อวานถ้าได้มาเนี่ย
เอาได้แล้วเนี่ย
เต็มเต็มๆเลย
ผมเสียดายเลยมาไม่ทันเมื่อเมื่อวานถ้ามา
เนาะ
อืม
เมื่อวาน
แล้วมันออกอีกวันที่เท่าไหร่นะวันพรุ่งนี้
ปกติน่าจะเป็นวันพุธที่
นะ
พรุ่งนี้พรุ่ง
สิบสอง
พุธ
นี้
วันพุธอีก
พรุ่งนี้
สิบสองวันพุธ
วันพุธวัน
อืม
ครับ
พรุ่งนี้อืม
ตามเพื่อนบ้านถึงไทยเลย
คือ
ทำตามถึงไทยเลยครับตามเพื่อนบ้านถึงไทย
คือเล่นได้ทุกงวด เนาะ
ใช่
แชร์
ครับ
จนกว่าจะรัฐบาลไทย
จะประกาศผลรางวัล
ถึง ซองนี้ถึงจะหมดอายุ
ใช่ครับใช่ครับนี่ก็นี่แหละถึงวันหน้า
ครับ
เพราะว่าคือมาเมื่อวานมาเรื่องวันที่สิบเมื่อวานผมถ้าใครได้ดูที่ผมส่งไลน์ให้
ครับ
ท่านยูทูบเบอร์ทุกท่านได้ดูว่า
ครับ
มันเป็นวันบอกว่าวันที่สิบเขาก็ถามพี่วัดชัยเป็นคนให้ส่งผมให้ดู ผมก็เลยส่งตัวนี้ไปเจ็ดแปดเขาก็ได้กัน
ชุดนี้จะหมดวันที่เท่าไหร่ครับ
อืม
ชุดนี้ถ้านี้
สิบหกครับ
สิบหก
ถ้าเรื่องวันที่สิบ
สิบหก ครับ
หรือไม่ไม่มันมันนี้มันเป็นงวดงวดที่มันตัดมามันจะเป็นศูนย์ศูนย์ห้าที่เข้า แต่ว่าพอดี FC จากอุดรเข้ามาเขาขอว่าขอรอบใหม่ ก็เลยถ้ารอบใหม่ก็เป็นวันอาทิตย์ แล้วก็เริ่มวันจันทร์ที่วันที่สิบเมื่อวาน มีมันมีรอบที่งวดก่อนที่ติด ติดศูนย์ศูนย์กับห้าห้าหรืออะไรแหละ ที่ก็ถูกศูนย์ศูนย์กับห้าห้าไม่ใช่เลขนี้นะ
อืม
<laughs> ที่ถูกสามตอนนั้นมันผมให้เลขเบอร์นี้ไปด้วยมันเลยติดไปด้วย
ครับ
เบอร์โทรศูนย์ห้าห้าที่ออกรอบก่อนครับนี่ครับ
อันนี้สุดท้ายก็คือจบที่รัฐบาลไทยงวดวันที่สิบหก
ใช่
ครับ
ส่วนที่หกถือว่าอาจจะต่อต่อไปนิดหนึ่งก็ได้ อาจจะต่อ
อืมครับ
สิบเดี๋ยวสิบสี่สิบหกอาจจะต่อไปอีกเพราะว่ามันจะถ้าสิบสองมันจะมีอันนี้ออกไปแล้วเนาะ
ครับ ครับ
มันมีจะมีถ้าออกไปสองก็กับสิบสิบสิบสองสิบสี่สิบหกเลยรัฐบาลไทยไปอีกประมาณ
เพราะว่าวันที่สิบหกเป็นวันอาทิตย์
อ๋อ
ว่า
วันที่สิบเจ็ดเป็นวันจันทร์มันต่อได้อีกรอบหนึ่ง
เออไปเจ็ดเจ็ดวันจันทร์ในรอบหนึ่งต่อไปได้
อืมเพราะว่าต่อ
อืมครับครับ
อีกประมาณ
ไปมันมันรอบต่อไปก็เป็นรอบวันพุธ
ครับ ใช่รอบวันพุธใหม่ครับ
ต่อจากวันที่สิบเจ็ด
ประมาณประมาณนี้
ปกติแล้วช่างนี่เดือนหนึ่งจะรับสองครั้งใช่ไหมคะสองงวด
เดือนหนึ่งรับสองครั้งแต่ว่าด้วยรอบที่แล้วติดงานก็เลยเลยได้เป็นงวดขั้นงวดออกมา
อืม
ติดงานไม่ได้ไปเอาที่ที่ช่องแม็ก
อ๋อ อันนี้ไปรับเอง
รับเองครับ
ครับ ไม่ได้ส่งไปรษณีย์มาเนาะ
ไม่ได้ส่งไปไปรษณีย์มาพอดี
ครับ
เดินทางไปทำงานแถวนั้นด้วย
อืม ไปรับชายแดนเลย
รับชายแดนเป็นที่รับชายแดน
ครับ
ตามลงอีก
หนึ่งล้านกีบก็เท่ากับหนึ่งพันกว่าบาทไทย FC อย่าเข้าใจผิดเด้อเห็นคอมเมนต์หลายช่องผมก็
ครับ
ประมาณพันกว่าบาทก็
เออเป๊ะโอเค
คิดดูเอาเนาะ
ครับ
แคปครับท่านผู้ชม
อันนี้
พันกว่าบาทนี่คุ้ม เพราะว่า
ผมเอามาแจกเขา
ได้หลายงวด
ครับ
เอามาเป็นอันนี้เนาะเป็นแนวทางให้
ถามว่าเมื่อวานเรามาไม่ได้มาตามเนาะเลขออกเมื่อวานพรุ่งนี้เป็นวันพุธ
เมื่อบ่าย ที่บ่าย ใช่
อยากถามความชอบของช่างจรวดหน่อยว่าพรุ่งนี้นี่
โอ้ได้ได้ได้
เพื่อนบ้านใช่ไหมครับ
อ่าเพื่อนบ้านครับ
อ่ะเพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน
ชอบตัวไหนเป็นแนวทางให้
เพื่อนบ้าน
ชอบชอบตัวไหนใน
FC
ผมชอบถ้าชอบชอบศูนย์เก้าแปดตัดเอง
อืมศูนย์เก้าแปด
ครับชอบศูนย์เก้าแปดเพื่อนบ้านช่วงนี้วันที่สิบสองเนาะ
ครับ
ค่ะ
สิบสอง
สิบสองแล้วก็มาลุ้นวันที่สิบสี่สิบสี่ก็อยู่ใน
วันพระ
คือถ้าท่านชอบตัวไหนก็ให้ซื้อตัวนั้น
ครับ
แต่บางท่าน FC แล้ว ผมว่า เขาจะซื้อทั้งหมดนี่แหละ แล้วก็เขากลับเอง
เพราะว่าไม่เยอะตัวเนาะ
ครับ
ครับ
มันไม่เยอะ
มัน
ไม่เยอะตัว
ไม่เยอะครับ
มันเออมันไม่เยอะตัวค
ครับ
ือตัวนี้ตัวนี้
รัฐบาลไทยด้วยเนาะ
กับรัฐบาลรัฐบาลไทยด้วยเพื่อนบ้านแล้วก็รัฐบาลไทยเผื่อท่านเก็บไว้เพราะว่ามัน รอบนี้มันมันพันทั้งรัฐบาลไทยด้วยว่ามัน อันนี้ออกที่สิบเนาะสิบสิบสองมันจะเป็นวันอาทิตย์เนาะอาจจะเป็นวันที่สิบสิบเจ็ดบ่
วันอาทิตย์สิบหก
สิบเจ็ดอืม
สิบเจ็ดวันจันทร์ต่อด้วยวันจันทร์สิบเจ็ด
เจ็ดพุธ มาประมาณวันศุกร์หน้าหมดรอบพอดี
อืม อืม
ครับเนี่ยมันมันพ่วงผมเอาไปเอาตัดรอบมา
ครับ
ครับเนี่ยเลขเลขนี้ถ้าใครสนใจเนาะเอาไปเสี่ยงทายดู ผมก็ไม่รู้จะออกแต่แต่ว่าตะจากท่านที่เคยดูคลิปมาซองละเป็นเลขที่ FC เรียกร้องมาก
ครับ
อยากเจออยากเห็นผมทนความ
เรียกร้องไม่ไหว
อะไรนะ
เรียกร้อง
เรียกร้องไม่ไหว
ค่ะ
เป็นเลขที่ตามคำเรียกร้องของ FC ทุกท่านอ่ะที่อยากเห็นมีแต่คนดูเนาะ
คือตอนนี้คือช่างการันตีเลยว่าถูกทุกงวด
ก็ก็ถูกจริง
ใช่ไหมคะ
ๆ เนี่ยมามาปุ๊บเข้าเลยเนี่ย
ครับ
อือฮึ
ยังเสียดายแทนเมื่อวาน มีคนพี่ธวัชชัยแหละถูกแน่นอนผมรับประกันเลย
ครับ
ที่ที่เขาดูคลิปนี้ ทุกคนมีแต่เข้ามาคอมเมนต์ว่าช่างเมื่อไหร่จะออกคลิปช่างเมื่อไหร่จะออกคลิปพอดีผมติดงานอยู่เนาะแล้วติดเตรียมงานด้วยแต่เลยรอบนี้ก็ปล่อยเป็นเลขแบ่งปันกัน ก็ไม่มีใครรู้ว่าเลขออกตัวไหนเนาะอยู่ที่บุญแต่ละท่าน
ค่ะ
แต่ผมว่าเที่ยวทุกท่านมีบุญเนาะและ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมในวันนี้ก็ถือว่าได้เป็นความโชคดีที่ได้เลขสองล้านครับ
โอเคครับก็เก็บไว้รัฐบาลไทยงวดวันที่
ค่ะขอบคุณนะคะช่าง
16 นะครับ
ครับ
ครับ
ตอนนี้นะคะก็ถือว่า
ส่วนของเพื่อนบ้านก็ได้ตลอด
ช่างได้ติดตามเลขสองเลยนะคะ
ครับได้ตลอดครับ
แล้ว
นะครับ
รัฐบาลไทยงวดนี้
รัฐบาลไทยงวดนี้ก็ประมาณวันที่สิบสิบสี่สิบ
รัฐบาลไทยงวดนี้
อยู่ได้ไง
สี่สิบห้าเราจะบอกอีกทีหนึ่งโค้งสุดท้าย
อ๋อ
อ๋อ
ครับอันนี้เอาเลขเพื่อน
โค้ง
วันนี้วัน
บ้านไปก่อน
สุดท้ายเลยเนาะ
ที่
ครับ
วันนี้วันที่เท่าไหร่นะสิบเอ็ด
สิบเอ็ดก็ฝากบอก เดี๋ยวฝากบอกงาน FC ทุกท่านที่อยากมาร่วมงานแก้บนวันที่สิบสี่สิบห้าว่าเอ๊ะทำไมช่างจรวดมี มีโชคทุกงวดทุกรอบ ก็เลยเผื่อท่านที่อยากมาสัมผัสเองมาขอเองก็ติดต่อมาได้เผื่อท่านอยากจะมาสิบสี่สิบห้ามาเป็นการแก้บนสองคืน ถ้าใครอยากมาก็ติดต่อเบอร์นี้นะครับถ้าใครอยากมาร่วมบุญ หรือใครอยากเนี่ย
ศูนย์เก้าแปด
ซื้อผลไม้รากไม้ครับ
หนึ่งสองหนึ่ง ห้าศูนย์ห้าห้า
ครับ
อืมนี่เนาะ
ห้าศูนย์
แต่อันนี้ก็คือไปทางรัฐบาลก็ได้
ครับรัฐบาลก็ได้ ครับ เพราะว่ามันมันมันเป็นกึ่งรัฐรัฐบาลกับ
ครับ
เพื่อนบ้านอยู่ในรวมเดียวกัน
ก็จะได้มาจากชุดนี้เลย
จากชุดนี้เลยครับ เคยทำให้คนหมดหนี้มาแล้ว เลขเลขเลขสองล้านครับ
อ่ะ
ครับผม
โอเคเนาะ
ครับ
ครับ อ่ะ
อ่ะก็ขอขอบคุณท่านจรวดนะครับ ผม
ครับก็ขอใช่ครับ
ที่มาพอดีเลย
ก็ขออวยพรให้
ขอบคุณหลาย ๆครับจบระบบ
FC เนาะ
ครับ
ที่ดูคลิปนี้แล้วก็ทุกคลิปทั้งเพชรพารวย
ครับเป็นนี่นะครับ
ประวัติวันบินประวัติทีวี แล้วก็
ครับ
ความเชื่อแล้วก็แอดชัดคนสุรินทร์ทีวี
แอคชั่น
ออกเสียงชัดๆด้วยนะ
พี่อุ๊บางกะลันแล้วก็บ่าวทีคนรูปหล่อแล้วก็ไอ้บงพองด้วยหน้าตาดี
มาเยอะเลย
แล้วก็ร้อยซับแล้วก็บ่าวอีสานทิดแก่นแล้วก็
สู้คนรูปหล่อไม่ได้หรอกคนหน้าตาดี
คนมีฝันหน้าตาดีทุกคนนี้เออช่องยูทูบเบอร์ที่มาวันนี้ ใครที่รับชมก็ขอให้รวยๆเด้อใครที่เอาไปเสี่ยงโชคก็ให้มีโชคมีลาภทุกท่าน
จะ
ครับอา
ครับ
ขอบคุณคร
สาธุสาธ
ครับผมครับสวัสดี
ับขอบคุณครับ
ุขอบคุณ
ครับ
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
เฮงๆปัง.